โชคดียังมีลมหายใจค่ะลูกๆทั้งหลาย วันที่มีลมหายใจคือวันที่เป็นฤกษ์งามยามดีนะ เป็นวันที่เรานะพร้อมทุกอย่างเลย พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ สภาวะแวดล้อม นะคะ ทั้งสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ เราจะทำอะไร นะงานอะไรจะเดินทางจะทำภารกิจ หรือจะเจริญอานาปานสติก็คือวันที่เรามีลมหายใจนั่นเอง พร้อมทุกอย่างแล้วนะลูกนกนะทั้งหลายนะ ขอให้นะคะ มีความตื่นรู้เบิกบานอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาสดชื่นตื่นรู้เบิกบานตลอดเวลาเช่นนี้แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนามันก็จะสำเร็จนะ ทีนี้แม่พาลูกๆปฏิบัตินะคะ จะเป็นกลางวันในห้อง TikTok นะคะ 4 ถึง 6 โมง แล้วก็ในห้องแชทห้องกลุ่มนะคะ 6:30นะคะ ถึง 3 ทุ่มก็จะพาทำวัดเย็นจากนั้นก็พาปฏิบัติถึง 3 ทุ่ม แล้วก็ช่วงเช้าคือตี 3ถึง 6 โมง แม่ก็พาปฏิบัติทีนี้ลูกๆตั้งใจนะคะ ตั้งใจทำจริงๆเลย มันเกิดทุกข์จริงๆนะคะ พอทุกข์มันเกิดดับเกิดดับแล้วจิตใจของลูกมันอิสระขึ้นมานั่นเอง หลายรูปหลายนามได้รับคำตอบนะ ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆมันจะหายไปก่อนเลย นะความเจ็บปวดเล็กๆเลยน้อยความที่ทุกข์อกทุกข์ใจที่หาคำตอบไม่ได้มันจะเริ่มโล่งโปร่งเบาสบายขึ้นมาในชีวิตประจำวันเลย อันนี้คือคำตอบนะลูก อันนี้คือผลการปฏิบัตินะ แม่จึงให้ลูกปฏิบัติ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างนี้เข้มข้นจริงจัง ถ้าลูกไม่นั่งปฏิบัติหรือไม่ลงมือปฏิบัติจริงจังอย่างนี้ กิเลสที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่ออกมา พอมันไม่ออกมามันก็จะไม่มีความโล่งโปร่งเบาสบายจิตใจ ความทุกข์รอบๆตัวเนี่ยของคนอื่นมันก็มีอยู่ แต่จิตของเราที่ถูกชำระมานั่นแหละ จิตมันจะสะอาดกายมันจะสะอาดนั่นเอง โรคภัยไข้เจ็บทางกายมันก็จะ ลดลง แล้วก็โรคภัยทางจิตนะคะ ที่ความโกรธความหงุดหงิดขัดเคืองมันจะลดลง มันเป็นอย่างนี้นะ นี่คือคำตอบนะ เป็นผลการปฏิบัติเป็นการก้าวหน้า อันนี้แหละที่แม่ให้ประเมิน ที่แม่ให้ลูกประเมินผลเป็นประจำก็คือวัดจากตรงนี้ ว่าร่างกายของเรามันโล่งโปร่งเบาสบาย มันไม่หนักอึ้งเหมือนทุกครั้งไหม นะมันโล่งโปร่งเบาสบาย คือใจของเรามันอุเบกขาได้ด้วยนั่นเอง นะโรคภัยไข้เจ็บโรคบาปอกุศลเจ้ากรรมนายเวรสังขารมันก็จะหลุดไปหลุดไปหลุดไปร่างกายก็จะเบา จิตใจของเราอุเบกขาได้มันจะไปพร้อมกันเลยนะ โรคทางกายมันหายจิตใจมันก็อุเบกขาได้ สิ่งต่างๆที่มันหาคำตอบไม่ได้มันอึดอัดขัดเคืองมันอยากร้องไห้ก็ร้องไม่ได้มันไม่หาสาเหตุไม่เจอ นะคะอยากจะโทษอะไรทั้งหลายมันก็โทษไม่ได้เพราะมันหาคำตอบไม่ได้ มันถูกหุ้มด้วยกิเลสทีนี้พอเรามาสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้มอยู่ตลอดเวลานี่แหละลูกได้รับคำตอบนั่นเอง พอได้รับคำตอบมันจึงได้ นะโล่งโปร่งเบาสบายมันเห็นกว้างเห็นไกลเห็นลึกเห็นคนอื่นนะคะเห็นอกเห็นใจคนอื่น นะเห็นคนอื่นก็มีความทุกข์เหมือนเราเราจะเริ่มเห็นใจเริ่มรัก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากับคนรอบข้างนะมันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คือผลการปฏิบัตินะลูกทั้งหลาย นะมันปฏิบัติแล้วมันจะทำให้เห็นใจคนอื่นจิตใจจะอ่อนโยนลงนะ จิตใจจะละมุนละไมจะไม่แข็งกระด้างจะไม่อวดดีนั่นเองนะคะ จะเป็นคำพูดคำจาการกระทำหรือความคิดมันก็จะอ่อนโยนลง มันจะเริ่มเห็นอกเห็นใจคนอื่น จะพูดจะจาอะไรที่มันจะทำให้คนอื่นสะใจก็กลัวบาปนะมันจะเป็นอย่างนี้เพราะหิริโอตตัปปะมันจะปรากฏในจิตในใจเพราะว่ากิเลสที่มันหุ้มใจมันออกไปขณะที่เราสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนั่นเอง นะกิเลสเล็กกิเลสน้อยกิเลสใหญ่ทั้งหลายนะคะจะเป็นความ อาฆาตพยาบาทมันก็หมดไปนะ ความโกรธความแค้น ความเจ็บอกเจ็บใจที่ฝังแน่นมาข้ามภพข้ามชาติมันก็จะหมดไปหายไปขณะที่เรา นะคะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมนั่นเองมันหมดไปโดยที่ไม่ต้องหาเหตุหาผลนะคะ ลมหายใจมันไปทำปฏิกิริยาของเราภายในนั่นเอง ไม่งั้นพระพุทธองค์ไม่ประทานลมหายใจให้เรามาฝึกหัดตรงนี้แหละ ถ้าลูกมีนะฉุกคิดสักหน่อยนึงนะคะว่าโอ้ทำไมพระพุทธองค์ประทานให้เราอยู่กับลม สม่ำเสมอยังย้ำอีกว่าให้มีลมเป็นเพื่อนร่วมทางจะทำอะไรก็ให้มีลมหายใจเป็นเพื่อนร่วมทางเป็นวิหารธรรม นี่แหละ ถ้าเราฉุกคิดตรงนี้เราจะอ๋อเลยนะว่าโอ้ที่จริงลมมันมีประโยชน์ตรงนี้เอง มันทำให้เรามีสติสัมปชัญญะ เวลากิเลสความทุกข์ความโศกอะไรเกิดขึ้นมันก็จะทำให้มีสติกับสิ่งเหล่านั้น อุเบกขาวางเฉยหรือยิ้มให้มัน แมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่เสมอนี่แหละ มันก็จะหมดไปโดยไม่ต้องหาเหตุหาผลนั่นเองมันเป็นอิทัปปัจจยตาเป็นปฏิจจสมุปบาทนะ การเอาลมเข้าไปในร่างกายมันก็ไปทำปฏิกิริยานะคะปรับธาตุปรับขันธ์ นะคะให้ธาตุขันธ์มันดีขึ้นมันยังฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดงเลยนะคะปอดนั่นน่ะ พอปอดได้รับออกซิเจนจากที่เราสูดเข้าไปน่ะเขาได้รับเลือดดำเขาได้รับออกซิเจนไปฟอกเลือดดำให้เป็นเลือดแดง จากนั้นก็ส่งเลือดแดงไปให้หัวใจหัวใจก็ส่งไปเลี้ยงร่างกายร่างกายเราก็จะปลอดภัยจะไม่เป็นโรคนั่นเองเห็นหรือยังนี่แหละสาเหตุที่เราอยู่กับลมหายใจแล้วทำไมถึงเราปลอดโรค ทำไมถึงจิตใจของเราจึงร่าเริงเบิกบาน เพราะว่ามันไปทำปฏิกิริยานะคะลมหายใจเข้าไปในร่างกายแล้วมันจะมีประโยชน์มากมายเลย ถ้าร่างกายไม่มีลมหายใจก็เหมือนซากศพนั่นแหละเหมือนหุ่นเดินได้นั่นแหละมันจะป่วยมันจะห่อเหี่ยวมันจะเศร้าสร้อยเหงาหงอยมันจะคิดเล็กคิดน้อย แต่พอเราสูดลมเข้าไปบ่อยๆนานๆตลอดเวลา ร่างกายเรามันจะไม่มีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยนะ มันจะไปทำปฏิกิริยาให้เรานั่นเองขอให้เราขยันสูดเข้าไป ขยันเขม่าวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอมยิ้ม สโลแกนที่แม่ให้เนี่ยลูกลองเอาไปพิจารณาดูทีละพยางค์ทีละวลีนะ มันทำตามแล้วลูกก็จะสำเร็จนะคะสำเร็จคืออิสระจากทุกข์นั่นเอง พอมันทุกข์หมดแล้วเนี่ยทุกข์กายหมดทุกข์ใจมันก็หมด นิพพานจะไปอยู่ไหนล่ะมันก็ ปรากฏในจิตในใจเรานี่แหละเพราะนิพพานมันอยู่ในใจเราแต่มันถูกหุ้มนั่นเอง มันถูกหุ้มด้วยกิเลสความโลภความโกรธความหลง ถูกหุ้มด้วยกิเลสตัณหาอุปทานในขันธ์ห้า อยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นเองนะคะมีเกิดตัณหาทะยานอยากมันเป็นสมุทัยนั่นเอง ทุกข์มันก็ เราปฏิบัติอานาปานสติแล้วทุกข์มันก็เห็นนะคะเราเห็นทุกข์นั่นเองทุกข์อยู่รอบตัวเราทั้งคนรอบข้างและทั้งตัวเราทุกข์มันก็เป็นอย่างนั้นแหละการเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นทุกข์ ความเปลี่ยนแปลงของขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์แต่เราไม่เป็นกับมันนั่นเองเราเห็นนะคะเราเห็นทุกข์ เราเห็นสมุทัยคือกิเลสตัณหาทะยานอยากของเราความอยากทั้งหลายเป็นสมุทัยเป็นต้นตอเราก็ละแล้วเราไม่อยาก นะเราไม่อยากแล้วนะคะ ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนั่นเองนะคะก็จะทำให้เราอยู่ในความพอเพียงอยู่ในความพอประมาณอยู่ในสันโดษนั่นเอง พอเรานะมีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้นะ ยินดีในสิ่งที่ตนมีนะพอใจในสิ่งที่ตนมี ยินดีในสิ่งที่ตนได้ นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสในสิ่งที่ตนปรากฏอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นผู้ที่มีสันโดษนั่นเอง สันโดษคือ เราพอเพียงนะคะเราไม่ทะเยอทะยานเราไม่ส่งจิตออกไปอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นเองเขาเรียกว่าสันโดษนะคะ เรามีสิ่งไหนแล้วก็รักกับสิ่งนั้นนะคะเรามีลมหายใจอยู่แล้วก็ใช้ลมหายใจให้เกิดประโยชน์ นะเรามีบ้านเล็กบ้าน เราก็รักบ้านเล็กหรือเป็นบ้านใหญ่เราก็รักบ้านใหญ่มีคฤหาสน์ เราก็รักสิ่งที่เรามีนั่นเองนะหรือมีกระท่อมกระต๊อบ นะคะหญ้าคาแล้วก็รักในสิ่งนั้นเขาเรียกว่าสันโดษนะคะ พอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้ทั้งบุคคล ทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งปัจจัยสี่เรามีอะไรเราก็พอใจในสิ่งนั้นนั่นแหละ เราทำสุดกำลังแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยเงินทองเหมือนคนอื่นเราก็ต้องพอใจตรงนี้แหละ นะ งานต่างๆเราทำดีที่สุดแล้วมันก็ได้แค่นี้เราก็ต้องพอใจนั่นเองนะคะ นี่เขาเรียกคนสันโดษนะ สันโดษนี่ไม่ใช่ว่าอยู่คนเดียวเหงาหงอยเศร้าส้อยไม่ใช่นะคนสันโดษคือคนร่าเริงเบิกบานแต่ไม่มีฟุ้งเฟ้อไม่มีเห่อเหิม ไม่มีทยานอยากนั่นเองนะคะ สิ่งไหนที่เรามีเราก็มีพอใจตรงนั้นมันไม่ทำให้เราเดือดร้อนนั่นเอง แต่ก็มาอยู่กับลมหายใจตลอดเวลามันจะทำให้สันโดษเนี่ยชัดเจนขึ้น นะคะจะทำให้ชีวิตของเราสงบสุขขึ้น นะความสุขไม่มีหรอกมีแต่ความสงบนะคะจึงจะเรียกว่าความสุขที่แท้จริง พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าไม่มีความสุขใดเท่าความสงบ ฉะนั้นลูกอย่าไปหาความสุขเลยนะคะในโลกใบนี้ มีแต่ความสงบนะคะจึงจะพบเจอก็คือจิตใจเราอุเบกขาวางเฉยจิตใจเราสันโดษ จิตใจเราพอเพียงนะคะ จึงจะเข้าสู่ความสันโดษคือเข้าสู่ความสงบนั่นเอง พอเราไม่มีกิเลสตัณหาอุปทานในขันธ์ห้า นะคะขุดคุยเอากิเลสอนุสัยกิเลสที่จะพาเราไปผุดไปเกิดที่มันนอนเนื่องในจิตใต้สำนึกออกมาหมดแล้วนะคะมันก็จะทำให้เราอิสระจากทุกข์นั่นเอง กิเลสเหล่านี้อนุสัยเหล่านี้มันจะหมดก็ต้องอาศัย นะคะแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมตลอดเวลา เวลาทำในรูปแบบก็ให้ได้1 ชั่วโมงขึ้นไป1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง1 วันสัปดาห์หรือเดือนทำไปเรื่อยๆหรือเวลาเรามีสติอยู่กับลมหายใจขณะทำงานแล้วก็อยู่มีสติตลอดเวลา พอทำงานเพลินไประลึกได้ขแมวท้องยืดตัวขึ้นสูดลมกลั้นลมปล่อยลมไป เฮือกสักเฮือกสองเฮือกก็มาทำงานก่อนอย่างนี้ได้เลยนะคะเป็นการอยู่กับอานาปานสติตลอดเวลาจะทำให้เราอยู่ในสภาวะอานาปานสัญญาหรือว่ามีลมหายใจเป็นวิหารธรรมนั่นเองเป็นคำสั่งสอนที่พระพุทธองค์ให้นะ ให้มีลมหายใจเป็นวิหารธรรม ให้มีอานาปานสัญญาสัญญากับลมหายใจ มันก็จะได้กำจัดนะคะสังขารอยู่ตลอดเวลา ขจัดอนุสัยกิเลสที่จะพาเราไปผุดไปเกิดทำให้เราคิดโน่นคิดนี่มันก็จะดับไปดับไปจนหมดนั่นเองนี่แหละ วิธีทำให้เราอิสระจากทุกข์วิธีทำให้เราเข้าสู่ความสันโดษ นะวิธีทำให้เรานะสู่ความโล่งโปร่งเบาสบายทั้งกายและจิต นะคะปลอดโรคปลอดภัยจิตใจก็เบิกบานก็อยู่กับลมหายใจตลอดเวลา นะทั้งเวลาทำงานหรือเวลาทำในรูปแบบเวลากลางคืนเวลากลางวันเวลาเดินเวลายืนเวลากินเวลานอนอะไรก็อยู่กับลมรู้ลมตลอดเวลา ลมมันจึงเป็นของวิเศษเป็นมหัศจรรย์เพราะมีพลังงานกลปะอยู่ในนั้นเป็นพลังงานความถี่สูงมีความละเอียดที่สามารถจะทะลุทะลวง นะกิเลสโรคภัยไข้เจ็บข้ามภพข้ามชาติให้เรานั่นเอง ไม่มียาขนาดไหนนะคะไม่มีหมอคนไหนที่จะรักษาโรค ให้เราโรคกรรมโรคเวรโรคบาปอกุศลทั้งหลายเท่าลมหายใจ นะเราจงใช้ลมหายใจนะคะรักษาโรคกายและโรคจิตของเรา อยู่กับลมหายใจจนหมดลมนั่นเองนะคะไม่ต้องไปหาวิธีคิดใดๆทั้งสิ้น อยู่ในศีลสมาธิปัญญาทานศีลสมาธิปัญญา ทำบุญตามการทำทานตามกำลังทำใจเป็นพระทำบ้านเป็นวัดขจัดมารในใจตน อยู่ตลอดเวลาเลย นะทำนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีอยู่ตลอดเวลาเลยแค่อยู่กับลมหายใจนี่แหละ นะพยางค์วลีต่างๆที่แม่พูดมามันก็อยู่ในลมหายใจหมดเลยก็อยู่กับลมหายใจเสมอนะคะ มีอะไรอยู่ในหมู่บ้านในชุมชนที่เราจะต้องไปช่วยก็ไปช่วยได้นะคะ นะจิตใจของเราล่าเริงอยู่ภายในร่างกายของเราภายนอกช่วยงานได้ถ้าเรามีกำลังพอ นะคะถ้ายังอายุยังน้อยยังมีกำลังวังชาแม่จึงบอกว่าให้ทำบุญตามการทำทานตามกำลัง ทำใจเป็นพระทำบ้านเป็นวัดขจัดมารในใจตนเราก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในโลกในสังคมนี้อย่างมีความสุข โลกธรรมแปดก็ไม่มากระทบเราได้ไม่มากระเทือนเราได้ กระทบได้แต่ไม่กระเทือนนั่นเองนะคะโลกจะอิสระจากทุกข์ถาวรเป็นนิรันดรนะคะเหนือเหตุการณ์ต่างๆนะคะก็คือสติสัมปชัญญะ นะคะเหนือรู้ก็คือ สติสัมปชัญญะรู้กายรู้จิตรู้รูปรู้นามรู้ทัน รู้อะไรก็วางรู้วางรู้วางเหนือรู้ก็คือลมหายใจเหนือลมหายใจนั่นคือความว่างเข้าสู่จิตนิพพานนะคะเป็นนิรันดรต่อไปค่ะ